ครับมื้อนี้แม่ใหญ่อุมาพรสิมาเฮ็ดหยังกินน้อมื้อนี้น้อ
สวัสดีค่ะ วันนี้ยายอูสิมานึ่งปลาคอใหญ่ค่ะ
ครับ นึ่งปลาค่อใหญ่
ปลายายอูก็หมักไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่า
<laughs> ครับ
เครื่องเทศที่เราใส่ท้องปลาบ่ให้มีกลิ่นคาวกลิ่นหยังนี่ก็รากผักชีแล้วก็กระเทียมตะไคร้เราตำใส่กันแล้วก็ใส่นี่ค่ะ
อันนี้หมักเรียบร้อยแล้วนะครับเอามาเฮ็ดกันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ มาเฮ็ดกันเลยจ้านึ่งปลา
ครับนี่ผัก เพิ่นว่าผักส่วนที่มันสิ
ส่วนที่มันสุกยากค่ะ
ก็ใส่ก่อนสิมีบักเขือ
บักเขือกะหล่ำ
กะหล่ำเพิ่นก็สิเอานี่ก่อน
ค่ะ ยายอูบ่ได้
ครับ ปลาโตใหญ่เลยเด้อครับมื้อ้นี้
โอ ยไก่ซึ้งเลยมื้อนี้
ปลาคอใหญ่ใหญ่กว่าซึ่งครับปลาคอใหญ่มาฮอดแล้ว
ว้ายใหญ่ค่ะ ค่ะ
เอานึ่งกันเลย
นึ่งเลยค่ะบาดนี้ค่ะว่าปลาใกล้สุกไปโอ้ยเดือดได้ที่แล้วค่ะบาด มาผักใส่กันเลยค่ะบาด แล้วก็มีผักกันจองกับผักกวางตุ้งค่ะ
ผักพายผักพายนะครับเป็นผักพายแล้วแต่บ้านใดสิเอิ้นก็ใส่
ค่ะอันนี้ใส่ไปก็สิพอดีปลาก็สิสุกค่ะ ใส่เข้าไปแบบนี้เลยค่ะ
ผัก ตรงนี้ผักหลายนะครับ
เดี๋ยวมันก็สิยุบลงค่ะ
ผักหลายหนึ่งใส่ผักอย่างหลายนะครับปลาข้อใหญ่โตบักใหญ่เลยครับ
มันโตใหญ่ ค่ะ เดี๋ยวก็สิปิดไว้ก่อนค่ะ ค่ะผักยุบปลาสุกจะมาเบิ่งกันอีกเทียหนึ่งเด้อค่ะ
ครับวันนี้เราก็มา เฮ็ดแจ่วนะครับอันนี้แจ่วบักเขือเทศ
ตำแจ่วบักเขือเทศถ่าค่ะซ้ำปลาสุก
ครับอันนี้เราเฮ็ดแจ่วล้อหนึ่งปลาครับ
ค่ะ ร้อยหนึ่งปลาเนาะค่ะเนาะตำแจ่วบักเขือเทศ
เฮ็ดแจ่วล้อเลยครับอันนี้เป็นแจ่วบักเขือเทศนะครับ
ก็มีบักพริกค่ะ
ไปย่างไฟมันหอมๆแล้วมันสุกแล้วครับ
แม่นค่ะ
ตำกันเลยครับ
กระเทียม หอมแดงค่ะตำเลยค่ะบัด
ตำแจ่วบักเขือเทศกินกับ นึ่งปลาค่อใหญ่
แม่นจ้ะ แจ่วมันก็สิออกส้มๆจักหน่อยส้มมะเขือเทศ
แม่มาพรก็เป็นเมนูบ้านๆนี่แหละครับ อันนี้แจ่ว
แม่นจ้ะ
บักเขือเทศกินกับ
นึ่งปลาค่อใหญ่
นึ่งปลาค่อใหญ่ครับ
ใส่ผักหลายๆ เทศเลยค่ะ
โอเคเราไปย่างมันสุกสักก่อนนะครับมันสิตำง่าย
แม่นค่ะ
สิแซ่บ
ขยี้มันก่อนเด้อค่ะ เข้ากันก่อนค่ะ แล้วก็เอาใส่เครื่องปรุงเลยค่ะ
ปรุงกันเลย
ปลาร้าเลยค่ะ
นี่เป็นปลาร้านะครับ
ปลาร้าต้มสุกผสมกับปลาร้าตอน
มีตอนจักหน่อยครับมื้อนี้
จ้าตอนจักหน่อย กับน้ำปลาค่ะ ผงนัวค่ะ
นัว
ใส่ผงนัวเข้าไปเลยค่ะ สิได้แซ่บๆ ใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็ผักอันนี้เข้าไปจักหน่อยค่ะ ต้นหอม สีหอมค่ะ
ว้าว
สุกกันแล้วจ้า บาดนี้มาตักกันเลยจ้า
แจ่วบัก
แจ่วบักเขือเทศ เขือเทศ เขาก็แล้วพอดีค่ะ
แล้วพอดีเลยครับ ปลากะสุกพอดีแล้วครับ
ปลากะสุกพอดีค่ะ
หอมยามมื้อเช้าคือเก่าละแม่ใหญ่ จ้ะ มาพร แจ่วบักเขือเทศ
ค่ะ
ขวดโคก ขวดโคกเลยบัดนี้
แจ่วบักเขือเทศ
อันนี้เป็นแจ่วกินกับนึ่งปลาเด้อครับเด้อ
หอมคักค่ะ อาหารอีสาน อีสาน
บักเขือเทศครับ
สูตรยายอุ
กินกับนึ่งปลาค่อใหญ่ครับ อันนี้
เข้ากันเลยค่ะ
ปลาค่อใหญ่มาฮอดแล้ว ปลาค่อใหญ่
ค่ะ
ครับ ใส่จักหน่อยครับ หอมๆ ครับ ผักชีหอมนะครับ มากินข้าวนำกัน ค่ะ มื้อนี้ นึ่งปลาค่อใหญ่กินกับ
ค่ะ นึ่งปลาค่อใหญ่กินกับแจ่วบักเขือเทศ
กินกับแจ่วบักเขือเทศครับ
แซ่บๆ เลยค่ะ มื้อนี้ค่ะ พี่น้องค่ะ มากินนำกันเด้อ นึ่งปลาค่อใหญ่กับแจ่วบักเขือเทศค่ะ ยายอุก็ฝากติดตามนี่เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ค่ะ ฝากรับชมยายอุด้วยนะคะ
สวัสดีครับ